สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ O-NET ข้อที่ 21 นะคะ A ถามว่า I think I can walk any further หมายความว่า ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถเดินไปไกลได้กว่านี้ค่ะ I am very tired หมายความว่าฉันเหนื่อยมาก B จุดๆๆจะตอบว่าอย่างไร ข้อที่ 1 Let's bury the hatchet หมายความว่า หยุดต่อสู้ เลิกโต้เถียง ข้อที่ 2 Let the cat out of the bag หมายความว่า บอกความลับ ข้อที่ 3 Let's call it a day หมายความว่า เอาละวันนี้พอแค่นี้ ข้อที่ 4 Let bygone be bygone หมายความว่า ลืมสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ข้อที่ 5 Let it leave behind หมายความว่า ปล่อยทิ้งไว้ เราตอบข้อที่ 3 นะคะ เพราะว่าข้อที่ 3 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลกับคำถามมากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ